มีขันธ์ห้าตลอดเวลาจะมีอย่างไรได้ เพราะถ้าเขามีเวทนามันก็ยังไม่มีมันยังไม่มีสัญญา เพราะพอเขามีสัญญาเกิดขึ้นไอ้เวทนามันก็ดับไปเสียแล้ว เพราะว่ามี สังขารขึ้นมาไอ้สัญญามันก็ดับไปแล้ว จนกว่ามันจะมาเป็นวิญญาณวิญญาณอันสุดท้าย มันมีพร้อมกันไม่ได้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้านี่ นี่ก็แปลว่าเท่าที่เรารู้กันอยู่สอนกันอยู่ในวัดนี่ มันยังไม่ถูก เพราะว่าทำให้คนเข้าใจไปว่าข้าพเจ้ามีขันธ์ทั้งห้าอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องลมๆแล้งๆมันเป็นเวทนาขันธ์วาบเดียวมันก็ดับไปมันเป็นเวทนาขันธ์วาบเดียวแล้วก็ดับไปเป็นสัญญาขันธ์วาบเดียวก็ดับไปเป็นสังขารขันธ์วาบเดียวแล้วก็ดับไป อ่ามันเหมือนกับว่าตีเหล็กไฟ ด้วยหินกับเหล็กวาบวาบอยู่อย่างนี้ มันไม่เป็นจริงเป็นจังที่ตรงไหนได้ มันเป็นของลมๆแล้งๆ ในเรื่องขันธ์เนี่ย ถ้าที่เรารู้กันอยู่เวลานี้เนี่ยมันถูกต้องหรือยัง เนี่ยที่นั่งอยู่ที่นี่ เขาถามว่าขันธ์ห้าคืออะไรก็ตอบได้ก็ท่องได้ แล้วคุณเป็นอะไร เพราะว่าไม่มีอะไรนอกจากขันธ์ห้านี่ก็ตอบได้ แต่มันตอบไปด้วยความจำหรือความเข้าใจความมั่นหมายความสำคัญผิดวิปลาสเนี่ยจนถึงก็ตอบว่าผมมีขันธ์ห้าของผมอยู่ตลอดเวลา อ้าวเดี๋ยวนี้ทุกคนลองคิดดูว่ามันมันมันจริงไหม ถ้าใครสักคนหนึ่งมาพูดว่าข้าพเจ้ามีขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรารู้จริง เราก็ เห็นได้ว่าเขาพูดละเมอไป มีขันธ์ห้าตลอดเวลาจะมีอย่างไรได้ เพราะถ้าเขามีเวทนามันก็ยังไม่มีมันยังไม่มีสัญญา เพราะพอเขามีสัญญาเกิดขึ้นไอ้เวทนามันก็ดับไปเสียแล้ว เพราะว่ามี สังขารขึ้นมาไอ้สัญญามันก็ดับไปแล้ว จนกว่ามันจะมาเป็นวิญญาณวิญญาณอันสุดท้าย มันมีพร้อมกันไม่ได้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้านี่ นี่ก็แปลว่าเท่าที่เรารู้กันอยู่สอนกันอยู่ในวัดนี่ มันยังไม่ถูก เพราะว่าทำให้คนเข้าใจไปว่าข้าพเจ้ามีขันธ์ทั้งห้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาตมาเองเมื่อเป็นผู้สอนนักธรรมอยู่ก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าขันธ์ห้านี่มันเพิ่งเกิดอย่างลมๆแล้งๆสลับกันไปตลอดเวลา คิดว่ามันมีอยู่ตลอดเวลาเป็นขันธ์ห้าเช่นเดียวกับธาตุ เราเข้าใจผิดกันอย่างนี้ แม้ว่าเขาจะแจกขันธ์ห้าไว้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นคือรูปแจกเป็นอุปาทานมหาภูตรูปปาทายรูปเวทนาแจกเป็นสามสิบหกเป็นแจกกันเหมือนกับแจกเม็ดมะขามที่มันกองอยู่แล้วนี่ มันก็ไม่ทำให้รู้ได้ ว่าขันธ์แต่ละขันธ์เนี่ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้น อย่างทยอยกันไป ปรุงแต่งกันไปไม่มีทางที่เกิดขึ้นพร้อมกันได้ เพราะว่ามันจะเกิดขันธ์แต่ละขันธ์หนึ่งหนึ่งนั่นมันมีกรณีเฉพาะ ไม่ต้องมาตามลำดับ ที่เราจะต้องถือว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าขันธ์นี่ จะเรียกว่ามีขันธ์อะไรขึ้นมาได้ก็เพราะ ขันธ์นั้นๆกำลังทำหน้าที่อย่างนั้นอยู่ เช่นว่ารูปเนี่ยรูปธรรมเนี่ยถ้าไม่ทำหน้าที่ของรูปขันธ์มันก็ยังไม่เป็นรูปขันธ์ขึ้นมา ไอ้เวทนาธาตุก็เหมือนกันถ้าไม่ทำหน้าที่ของเวทนาก็ยังไม่เป็นเวทนาขันธ์ขึ้นมา เมื่อสัญญาธาตุยังไม่ทำหน้าที่ของมันมันก็ยังเป็นเพียง สัญญาธาตุไม่เป็นสัญญาขันธ์ขึ้นมา สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ก็เหมือนกันเป็นวิญญาณธาตุมีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ทำหน้าที่ของมันมันก็ยังไม่เป็นวิญญาณขันธ์เลย เราจึงสรุปใจความได้ สั้นที่สุดและถูกที่สุดว่าขันธ์นั้นจะเป็นขันธ์ขึ้นมาได้ต่อเมื่อมันทำหน้าที่ของขันธ์นั้นๆ เราจะกันลืมข้อนี้ ได้โดยเราจะพูดว่า แมวมันเป็นแมวต่อเมื่อมันทำหน้าที่ของแมว แต่คนโง่โง่จะพูดว่าแมวเป็นแมวอยู่ตลอดเวลา ถามว่าใครกำลังโง่อย่างนี้คงจะยกมือกัน สลอนไปทีเดียวว่าแมวมันเป็นแมวอยู่ตลอดเวลา ที่จริงแมวมันจะเป็นแมวแต่ว่ามันทำหน้าที่ของแมว คือมันทำอะไรบ้าง เช่นมาจับหนูโดยเฉพาะ นอกจากนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเพียงธาตุธรรมดาประกอบกันอยู่ยังไม่เป็นแมว ตามความหมายของคำว่าแมว คำว่ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ห้าขันธ์นี่ก็เหมือนกัน จะได้ชื่ออย่างนั้นต่อเมื่อมันทำหน้าที่ ของ ของขันธ์นั้น มิฉะนั้นจะลดลงไปเป็นเพียงอายตนะบ้างเป็นเพียงธาตุธาตุตามธรรมชาติธาตุใดธาตุหนึ่งบ้าง ทีนี้เมื่อขันธ์มันทำหน้าที่ตามหน้าที่ของขันธ์นั้นนั้นแล้วไม่ใช่มันมันไม่ใช่มันจะคงอยู่อย่างนั้นพอเสร็จหน้าที่แล้วมันดับไป ให้โอกาสแก่ขันธ์อื่นเกิดขึ้น มันจึงไม่มีทางที่จะ ใครจะมาพูดว่าเรามีขันธ์ทั้งห้าอยู่ตลอดเวลาได้ นี่ก็ยังไม่สำคัญ ถ้ากับข้อที่ขอร้องให้มองให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องลมๆแล้งๆมันเป็นเวทนาขันธ์วาบเดียวมันก็ดับไปมันเป็นเวทนาขันธ์วาบเดียวแล้วก็ดับไปเป็นสัญญาขันธ์วาบเดียวก็ดับไปเป็นสังขารขันธ์วาบเดียวแล้วก็ดับไป อ่ามันเหมือนกับว่าตีเหล็กไฟ ด้วยหินกับเหล็กวาบวาบอยู่อย่างนี้ มันไม่เป็นจริงเป็นจังที่ตรงไหนได้ มันเป็นของลมๆแล้งๆแต่แล้วมันน่าตกใจน่าอัศจรรย์ที่ว่ามันไม่แสดงให้เห็นว่าเป็นของลมๆแล้งๆเราไม่รู้สึกว่าเป็นของลมๆแล้งๆ เราเลยรู้สึกเป็นดุ้นเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตน รู้สึกเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยก็เป็นฉันอยู่เรื่อย เมื่อไปกำหนดที่ขันธ์ไหนเอาขันธ์นั้นเป็นตนขณะหนึ่งชั่วคราว หรืออย่างน้อยก็เป็นของตน ที่ปัญหามันก็มีอยู่ว่าเราเข้าใจขันธ์ เข้าใจเรื่องราวหรือข้อเท็จจริงทั้งหลายของสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ นี่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าเข้าใจผิด มันก็เป็นทุกข์ถ้าเข้าใจถูกมันก็ไม่เป็นทุกข์ นั้นเราจะสุขหรือเราจะทุกข์เราจะเป็นทุกข์หรือจะไม่เป็นทุกข์ มันก็เพราะว่าเรามองขันธ์นี่ถูกต้องตามที่เป็นจริงหรือไม่ พอเราไปมองขันธ์เข้าใจขันธ์ผิดจากที่เป็นจริงก็ไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์ พอ มองถูกมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะรู้ตามที่เป็นจริงก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เป็นทุกข์ ทีนี้เรายังมีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็มีรูปเสียงกลิ่นรสมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายอยู่เรื่อย คือสิ่งที่จะเกิดขันธ์นั้นมันมีอยู่เรื่อยมีอยู่เรื่อยไปวันหนึ่งไม่รู้จัก มีโอกาสไม่รู้จักกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้ง มันจะเป็นขันธ์หนึ่งหนึ่งขึ้นมา ถ้าไปยึดมั่นข้าวก็เป็นทุกข์ไม่ยึดมั่นข้าวก็ไม่ทุกข์ ไอ้ที่จะห้ามไม่ให้มันเป็นขันธ์นั้นไม่ได้เพราะว่าตามันยังดีอยู่มันยังไม่บอดมันก็เห็นรูปรูปมันก็มีอยู่ในโลก มันก็ต้องเกิด จักขุวิญญาณเมื่อตากระทบรูปอย่างนี้มันก็เกิดขันธ์เรื่อยมันเหลืออยู่แต่ว่าจะยึดมั่นหรือไม่ยึดมั่นเพราะความสำคัญผิด หรือความสำคัญถูกเพราะความรู้ถูกต้อง ถ้าสำคัญแล้วก็ผิดถ้ารู้แล้วก็ถูก นี่แหละขอให้พิจารณาดู กันในส่วนนี้ อย่าได้คิดว่า กระทบกระเทียบหรืออะไร มาพิจารณากันว่าความรู้เรื่องขันธ์ห้าของพวกเรา ในเวลานี้เป็นอย่างไร เอาเวลานี้เดี๋ยวนี้ที่นี่เป็นหลักก็ได้ ว่าความรู้เรื่องขันธ์ห้าของเราเป็นอย่างไร ผิดหรือถูกถ้าถูกก็ถูกเท่าไร เราถูกสอน ว่าขันธ์ห้ามีอยู่ตลอดเวลา เพราะเรานี่ประกอบอยู่ในขันธ์ห้าไง เราเลยเข้าใจตัวเองว่าประกอบอยู่ในขันธ์ห้าตลอดเวลา แล้วก็เราสอนเพื่อนหรือสอนลูกศิษย์ของเราว่าอย่างนั้นอีก เราก็รู้อย่างนี้สอนเขาก็อย่างนี้ มันก็เลย ว่าตามๆไปหมดว่าเรามีขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลา ในบางกรณีถ้าขันธ์ไม่ได้ทำหน้าที่เลยก็เรียกว่าเราไม่มีขันธ์จะดีกว่า เช่นเมื่อเรากำลังสลบเหมือนกัน ปราศจากความรู้สึกทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยเมื่อเรากำลังสลบ ให้ร่างกายมันก็ทำหน้าที่ของร่างกายไม่ได้คือไม่เป็นรูปขันธ์ไม่เป็นอายตนะในหรือนอกขึ้นมาได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ปรากฏเลยอย่างนี้ก็มันเหลือแต่ธาตุล้วนๆ เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมหรืออากาศวิญญาณล้วนๆมันไม่เป็นขันธ์ขึ้นมาได้ อย่าเข้าใจว่าเมื่อกำลังสลบอยู่นั่นเรายังก็มียังมีขันธ์ห้าอยู่นั่นเอง เมื่อยังไม่สลบเป็นๆอย่างนี้เราก็ยังมีขันธ์ห้าพร้อมกันในคราวเดียวกันทั้งห้าไม่ได้ แล้วนับภาษาอะไรก็เวลาที่เราสลบซึ่งมันจะไม่มีแม้แต่สักขันธ์เดียว หรือว่าเรานอนหลับอย่างนี้ถ้ามันหลับสนิทเนี่ยมันไม่ทำหน้าที่ของขันธ์อะไรได้ เห็นว่าแต่ว่ามันจะฝันมันก็เป็นครึ่งสำนึกครึ่งขันธ์ ซึ่งมันก็ไม่เรียกว่าขันธ์ไม่ควรจะเรียกว่าขันธ์ ในเวลาอย่างนี้ก็ไม่กล่าวได้ว่ามีวิชาหรือว่ามีอวิชชา นั่นมันจะเป็นขันธ์ขึ้นมามันก็เป็นปัญจุปาทานขันธ์ไม่ได้แต่แล้วมันก็ไม่เป็นขันธ์อะไรเลย นี่คอยนึกถึงว่าเมื่อเรา หลับหรือเราสลบ หรือหยุดอยู่ในฌานชนิดที่เป็นสมาบัติไม่คิดไม่นึกไม่รู้สึกนี่มันก็ไม่มีขันธ์อะไรเลยนะ มันหยุดไปเหลือเราอยู่เป็นธาตุ เป็นเชื้อ สักว่าธาตุเหลืออยู่สำหรับจะปรุงเป็นขันธ์ขึ้นมาเมื่อออกจากสมาบัติแล้วอย่างนี้ เนี่ยขอยุติกัน ได้ทีหรือยังว่าเราไม่ได้มีขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลา เรารู้สึก เต็มที่อย่างนี้เราก็มีได้แต่เพียงขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ถ้าเราหมดความรู้สึกโดยประการทั้งปวงเราก็ไม่ได้มีขันธ์ใดเลยที่เหลืออยู่ในในความหมายของคำว่าขันธ์หรืออายตนะก็ตาม แต่อาจจะเหลืออยู่ในความหมายของคำว่าธาตุ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ยังอยู่ที่ร่างกายนี้ และวิญญาณธาตุคือจิต ที่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไร ก็ยังเหลืออยู่ในกลุ่มนี้ อากาศธาตุก็เหลืออยู่ในกลุ่มนี้ การจะพูดว่าเราประกอบอยู่ด้วยธาตุหกตลอดเวลานั่นนะถูก ถ้าเราพูดว่าเราประกอบอยู่ด้วยธาตุหกตลอดเวลานี้ก็ถูก แต่ที่จะพูดว่าเราประกอบอยู่ด้วยขันธ์ห้าตลอดเวลานี่มันไม่มีเหตุผล มันไม่มีทางที่เป็นไปได้ มันอาจจะประกอบอยู่ด้วยขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเป็นอย่างมาก หรือบางทีก็ไม่ไม่มีขันธ์เลย ถ้าไม่มีความรู้สึกสัมผัสทางอายตนะ นี่เราคือขันธ์ห้าเราอยู่กับขันธ์ห้าข้าพเจ้ามีขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลานี่ เป็นความโง่เท่าไรเป็นความบ้าเท่าไรเป็นความหลงเท่าไร คิดดู แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็พยายามในข้อนี้พยายามสุดความสามารถของท่าน ที่ใจพวกเราสาวกทั้งหลายเนี่ยรู้ว่ามันไม่มีขันธ์ห้าที่เป็นตัวตนที่ไหน นี่เราก็ไม่สนใจ ที่จะรู้ ข้อเท็จจริงข้อนี้คือเรื่องธาตุเรื่องอายตนะเรื่องขันธ์เนี่ยไม่สนใจจะรู้ให้มันจริงๆจังๆ พออาตมามาพูดซ้ำซ้ำซ้ำกันหลายหนข้าวก็บ่นว่าเบื่อแล้ว ไม่รู้ว่าจะพูดไปทำไม เมื่อยังไม่รู้ก็ยังต้องพูด เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่สนใจที่จะรู้ เรื่องนี้มันจริงจริงจังๆ รู้แต่พระเณรในวัดนี้มากี่องค์ที่มาฟังเรื่องนี้ มันก็ไม่สนใจเหมือนกัน ก็เลยไม่ต้องรู้ว่าไอ้ขันธ์นี่มันคืออย่างไร อย่างไรกันแน่แม้แต่ที่พวกที่เป็นพระเป็นเณร ที่ชาวบ้านก็มากี่คนและชาวบ้านบางคนก็รู้แต่ชื่อท่องได้เขาทำวัดเช้าได้มันก็ท่องเรื่องขันธ์ ทั้งห้าได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไร มีความ ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็จะพอรู้ว่าถ้าเรียกว่าธาตุ มันก็อย่างหนึ่ง เราประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้งหกได้ แต่พอเรียก สูงขึ้นมา เป็นอายตนะธาตุเกิดทำหน้าที่เป็นอายตนะเป็นรูปธาตุนะ ทำหน้าที่เป็นอายตนะภายในกับภายนอก พอเป็นอายตนะแล้วมันไม่อาจจะทำทีเดียวทั้งหกได้ คือเราใครๆก็ไม่ทำหน้าที่ รู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายทั้งห้าหรือทั้งหกอย่างได้มันต้องทีละอย่าง แต่ถ้าว่าเรามีอายตนะคือพร้อมที่ว่าจะรู้อารมณ์ทั้งหกนี้เรามีได้ แต่อายตนะที่ยังไม่ได้ทำงาน คือธาตุ จักขุธาตุโสตจักขุธาตุ ธาตุ พูดเป็นไทยๆว่าธาตุธาตุทางตาธาตุทางหูธาตุทางจมูกธาตุทางลิ้นธาตุทางกายที่จะทำหน้าที่อย่างนั้นนะเรามีอยู่ตลอดเวลาได้ และประสาทอันนั้นก็มีอยู่ตลอดพร้อมอยู่ตลอดเวลาได้แล้วแต่ว่าจะใช้มันใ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 นทางไหนอายตนะอันไหน ที่เรามีสัมผัสทีเดียวพร้อมกันทั้งหกอย่างไม่ได้ เราก็ต้องมีทีละสัมผัส ในทางตาบ้างทางหูบ้างแล้วแต่โอกาส แต่ว่าอายตนะนั่นในฐานะที่เป็นอายตนะรอรับอารมณ์นั้นอาจจะมีอยู่ได้พร้อมอยู่ได้ เพราะเป็นเพียงว่าธาตุเท่านั้นเอง จักษุธาตุโสตธาตุฆานะ ธาตุชิวหาธาตุกายธาตุมโนธาตุ รูปธาตุสัทธธาตุคันธธาตุรสธาตุปุถะปธาตุธัมมธามโนธา ธัมมธาตุ ในธาตุเหล่านี้พร้อมอยู่ได้ตลอดเวลา ที่ จะเป็นโสตเป็นจักขุประสาทโสตประสาทฆานะประสาทชิวหาประสาทกายประสาทมโนประสาท เท่าที่พูดมานี้ก็อยากให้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 เห็นชัดจนแยกกันได้ว่าเมื่อเป็นธาตุ เป็นธาตุอยู่นะคืออย่างไร เมื่อเป็นอายตนะขึ้นมามันเป็นอย่างไร แล้วพอเป็นขันธ์ขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างไร ที่เป็นขันธ์แล้วยังมีอีกชั้นหนึ่งคือว่าจะเป็นอุปาทานขันธ์ขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าไม่ถูกยึดถือมันก็เป็นขันธ์เฉยๆพอถูกยึดถือก็เป็นอุปาทานขันธ์ เดี๋ยวนี้เราพูดถึงขันธ์ห้าแล้วเราเหมาเหมากันไปหมด ทั้งขันธ์ห้าและอุปาทานขันธ์ คือขันธ์ห้าที่ถูกยึดถือ ก็ตามไม่ถูกยึดถือก็ตามเราเรียกขันธ์ห้าไปเสียหมดอย่างนี้แสดงว่าไม่เอาใจใส่และไม่รู้จริง ขันธ์ห้าเฉยๆหมายถึงขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นตามปกติธรรมดา ไม่มีอวิชชาหรือวิชชาไปเกี่ยวข้องอย่างนี้เรียกว่าขันธ์ห้าได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้น พร้อมกับอวิชชา ที่ทำให้ไปเกิดกิเลสได้ เพราะ การได้สัมผัสกับสิ่งนั้นๆอย่างนี้ มันจะมาอยู่ในรูปของ อุปาทานขันธ์ ถ้าเรียกกันทั้งห้าพร้อมกันก็เรียกว่าปัญจุปาทานขันธ์ ปัญจขันธ์ มันขันธ์ล้วนๆขันธ์ไม่มีอะไรเจือ ปัญจุปาทานขันธ์นี่มาขันธ์ทั้งห้านั่นแหละมีอุปาทานเข้าไปเจืออยู่ ซึ่งหมายความว่าย่อมจะมีอวิชชาด้วย เพราะขันธ์ที่กำลังเป็นขันธ์ ทั้งห้าชนิดนั้น ก็เรียกว่าขันธ์ห้า แต่ถ้ามันมาพร้อมกันบางทีแรกเพราะอวิชชาเข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อมีการสัมผัสอารมณ์แล้วก็มันก็จะมาอยู่ในรูปที่เรียกว่าปัญจุปาทานขันธ์ ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปัญจุปาทานขันธ์นั่นเป็นตัวทุกข์ ไม่ได้กล่าวว่าขันธ์ห้าล้วนๆเป็นตัวทุกข์ แต่ในบางกรณีในคัมภีร์ใช้คำว่าขันธ์ห้าหรือปัญจขันธ์แต่มีความหมายเป็นปัญจุปาทานขันธ์อย่างนี้ก็มี พระพุทธเจ้าอาจจะตรัสไม่ผิด แต่คนที่มาเขียนเป็นตัวหนังสือมาคัดลอกเป็นตัวหนังสือมันอาจจะทำผิด เพราะมันมากนักและมันหลาย มันต้องสองพันกว่าปีมาแล้ว อาตมาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ไม่จะไม่มีทางจะไม่ตรัสผิดไม่มีทางที่พระพุทธเจ้าจะตรัสผิด เพราะท่านตรัสยืนยันอยู่แล้วว่าปัญจุปาทานขันธาทุกขา ปาทานอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ถ้าขันธ์ห้าเฉยๆไม่ไม่ทุกข์ แต่การที่พระไตรปิฎกบางบรรทัดมันจะใช้คำว่าปัญจขันธาเฉยๆเป็นทุกข์นี่อาจจะคัดผิด หรือว่าเขาให้หมายความว่ามันเป็น ปัญจุปาทานขันธ์แต่เขาไม่ได้เขียนให้เต็ม หรือว่าข้อความรอบๆนั้นมันจะแสดงให้เห็นชัดได้ว่า ขันธ์ห้าในที่นี้หมายถึงปัญจุปาทานขันธ์ อย่างนี้ก็ได้ นี่เรากำลังมีความรู้ เรื่องขันธ์ห้ากันในเวลานี้ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมว่า สังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ที่พูดกัน ที่ท่องกันทุกเช้าเวลาทำวัดเช้า อย่าลืมหลักข้อนี้เสียสิมันก็ไม่มีทางที่จะฟันเฟือน ต้องปัญจุปาทานขันธา จึงจะเป็นทุกข์ ถ้าปัญจขันธาแล้วอย่าไปพูดว่าทุกข์หรือสุขเลยมันมันไม่มีทางจะพูด เพราะนั้นขอให้ ให้ ให้ทำความตกลงกัน อีกว่าเราจะอดทน อดทนเพื่อจะศึกษาเรื่องนี้อย่าเบื่อเบื่อ สนใจแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจ กันเสียใหม่ให้ถูกต้อง อย่ามาคิดว่าเรียนกอขอกันใหม่อีกแล้วโว้ยเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นกอขอชนิดที่คุณเรียนมาผิดๆนะ แล้วมันจะต้องเรียนกันใหม่ ให้มันถูกเสียทีเรื่องธาตุเรื่องอายตนะเรื่องขันธ์เรื่องปัญจุปาทานขันธ์และเรื่องทุกข์ ให้นับไปว่ามันจะต้องมีห้าอย่างหรือห้าเรื่อง ตั้งต้นขึ้นมาในเรื่องธาตุ ก็ปรุงขึ้นมาเป็นอายตนะ อายตนะก็ปรุงขึ้นมาเป็นขันธ์ ขันธ์ก็ปรุงขึ้นมาเป็นอุปาทานขันธ์ และอุปาทานขันธ์ก็ต้องปรุงขึ้นมาเป็นทุกข์ ห้าอย่างเท่านี้เป็นหลักที่เฝือไม่ได้ ถ้าเฝือแล้วไม่มีไม่มีทางจะเข้าใจธรรมะ มันจึงว่า อดทน เรียนคอขอกันใหม่ให้ถูกต้อง เรื่องธาตุเรื่องอายตนะเรื่องขันธ์เรื่องอุปาทานขันธ์ เรื่องทุกข์ ทีนี้พอกลับตรงกันข้ามก็เป็นเรื่องดับทุกข์ และสรุป ให้ชัดอยู่ในใจเสมอว่าโดยแท้จริงแล้วเราไม่อาจจะมีขันธ์พร้อมกันทั้งห้าขันธ์ในคราวเดียวกัน ในกลุ่มนี้ในกลุ่มร่างกายจิตใจนี้